คริส หอวังหั่นผมสั้นกุดเกินต้านที่สุดใน 3 โลก ถือเป็นหนึ่งในเจ้าแม่เรื่องแฟชั่นทั้งเสื้อผ้าหน้าผมมาตลอดจริงๆสำหรับดาราสาวคนดัง คริส หอวัง ที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใส่ แต่งหน้าแนวไหน หรือทำผมทรงอะไรเป็นต้องให้คะแนนเต็ม 10 แบบไม่หักไปซะหมด ล่าสุดสาวคริสทำแฟนๆฮือฮาอีกแล้ว กับลุคใหม่ผมสั้นเสมอติ่งหูมาพร้อมกับสไตล์การแต่งหน้าแบบสายฝอ แปะแคปชั่นมันยังไงไหนเล่าซิงานนี้บอกได้คำเดียวว่าต๊าดจนเพื่อนพ้องและชาวเน็ตพากันเชียร์ให้ตัดจริงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นดีอะแม่ต้องแล้วล่ะ ตัดเลยแม่ดีมาก สวยเกินไปแล้ว สายฝอสุด เซ็กซี่ขยี้ใจชอบมากลุคนี้ โอเคนะเมื่อวันถ่ายละครเสร็จเมื่อไหร่ทรงนี้ต้องมานะ จึ้งมากสวยเท่เปรี้ยว สงสัยต้องรอดูแล้วว่าเสียงเชียร์จากแฟนๆจะได้ผลทำให้สาวคริสตัดสินใจตัดจริงไหมเนาะขอขอบคุณภาพคริส หอวังภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว tvpoolonline.com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ